สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาให้องค์ความรู้นะคะ ระหว่างสีผสมอาหารแบบน้ำกับแบบเจลนะคะ สีผสมอาหารแบบน้ำนะคะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นเนื้อเหลวหยดง่ายละลายในของเหลวได้ดีนะคะ ก็จะเหมาะกับเมนูที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะ เช่นน้ำหวานนะคะ หรือว่าขนมไทยนะคะ หรือว่าเป็นพวกเค้กก็ได้ แต่ถ้าใช้กับส่วนผสมที่เน้นความข้นอย่างครีมนะคะ ก็อาจจะทำให้เนื้อแฉะหรือเหลวเกินไปนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ สีผสมอาหารแบบเจลนะคะ เนื้อเขาก็จะข้นสีก็จะแน่น ติดสีชัดเจนแม้ใช้เพียงเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นเขาก็จะเหมาะกับงานตกแต่งเช่นการผสมลงในบัตเตอร์ครีมนะคะ หรือว่ามาการองหรือว่าคุกกี้ไอซิ่งนะคะ ใช้แล้วไม่กระทบไม่กระทบต่อความข้นของเนื้อครีมหรือว่าแป้งนั่นเองนะคะ สรุปสั้นๆนะคะ ถ้าอยากได้สีเบาๆใช้ง่ายๆ ก็ให้ใช้สีน้ำนะคะ ถ้าอยากได้สีเข้มคุมโทนเนื้อคงตัวนะคะ ก็ให้ใช้แบบเจลนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะสงสัยว่าทำไมสีเจลจึงเหมาะกับบัตเตอร์ครีมนะคะ เพราะว่า หนึ่ง เนื้อครีมต้องการความคงตัวนะคะ บัตเตอร์ครีมเป็นครีมที่มีเนยและไขมันเป็นหลักนะคะ ถ้าเติมของเหลวมากเกินไป เช่นสีน้ำจะทำให้ครีมแยกตัวเหลวหรือแตกมันได้นะคะ สีเจลเนื้อจะเข้มข้นใช้ปริมาณน้อยแต่ให้สีที่ชัดจึงไม่ทำลายความเนียนฟูของครีมนั่นเองนะคะ สอง ก็คือสามารถคุมโทนนะคะ หรือว่าเฉดสีได้แม่นกว่านะคะ เพราะว่าเจลใช้นิดเดียวนะคะ ใส่ลงไปในนิดเดียวนะคะ สีก็จะชัดเจนนั่นเองค่ะ